โควิด ไม่โควิด โควิด ไม่โควิด โควิด ไม่โควิด
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ KOnteeTalk ครับ
ติดยังวะ
วันนี้นำเสนอหุ้นการบ้านนะครับกับหุ้นในตำนานไปด้วยกันเลยครับ เป็นรวมการเฉพาะกิจนะครับ ชื่อตอนว่า What Wrong with Thai and Mint ครับ เกี่ยววันที่ สิบเก้า นะครับ เดือน ห้า สองพันยี่สิบ เกิดอะไรขึ้นครับกับหุ้น thaiairways และหุ้น minor group ก็เป็นที่จดจำทั้งวงการนะครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นมา wrap up ของตลาดในวันนี้ก่อน วันนี้นะครับทำได้ดีนะครับ ใน week chart ยังเป็นสีเขียวๆอยู่ ปิดเหนือ หนึ่งพันสามร้อย เรียบร้อยนะครับ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีครับ Index บี ดี ไอ ครับก็มีการกลับตัวนะครับ ข่าวของโควิดก็คือมีวัคซีนแล้วนะฮะตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าออกมาเนี่ยมัน จะเป็นยังไงนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ส่วนของ foreign ก็ประมาณนี้อยู่นะครับ ก็ยังเป็นส่วนของการขายมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการเปิด long เปิด short นิดหน่อย พี่กองแล้วก็ดาหน้าซื้ออย่างเดียวครับ ไม่ต้องห่วง กำลังซื้อล้นหลามนะครับ ตั้งแต่มีเรื่องเกี่ยวกับ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็ถือว่าตลาดเราก็ pick up กลับมาได้ดี ในส่วนของ most active value วันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับที่จะซูมนิดนึง ประมาณนี้เลยครับ หนีใครไปไม่ได้ครับ นอกจากนี้ครับ วันนี้สะเทือนทั้งวงการนะครับกับ Minor นะครับ ก็มีปตท มี bam มี K-Bank นะครับ กลุ่มแบงก์ก็กลับมาได้ดีนะครับ ยกเว้น เค ที บี นะครับ ซึ่งมีความมีมีความเศร้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับ thaiairways นะครับ ในส่วนของคิดว่าน่าจะตั้งสำรอง เพราะว่า thaiairways อาจจะโดนยื่นฟ้องหรืออะไรก็ว่ากันไป thaiairways ตอนนี้ก็ selling นะครับ เพราะว่ามีการบอกว่าจะยื่นแผนฟื้นฟู เป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันครับ แล้วก็มี COM เซเว่น น่าสนใจตัว นะครับ โอเค ไปดูกันแบบเร็วๆดีกว่าครับ ขออนุญาตปรับชาร์ตไปกลับไปเหมือนก่อนครับ โอเค ก็ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตอนนี้นะครับ ทะลุ หนึ่งพันสามร้อย เป้าหมายต่อไปคือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ In line กับ weekly chart ซึ่งมี เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก นะครับ ก็ยังอยู่ประมาณนี้เนาะ ลองดูให้ดี ทะลุหรือเปล่า แต่ตอนนี้ Sto สูงกว่า อาร์ เอส ไอ พอสมควรนะครับใน weekly จับตาให้ดี เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Sto เนี่ยไปสูงกว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันมักจะไปได้ไม่ไกลนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ pattern นะครับ เพื่อนๆก็จะถามว่า เอ๊ะทำไมใช้ Sto ไม่ใช้ Oscillator ตัวอื่น คือต้องบอกอย่างนี้ว่า อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยผมมองว่าเอาไว้ run trend เนี่ย work มากเลย เอาไว้หาคลื่นลูกใหญ่ๆ work มาก เพราะงั้นแล้วผมใช้ อี เอ็ม เอ ในการหาคลื่นลูกใหญ่ละ คลื่นย่อยๆผมก็เลยใช้ Oscillator ที่เร็วกว่า ก็คือ Slow Stochastic นะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดแต่ละคนนะฮะ อยู่ที่ความชอบ ลองดูครับ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ ขอให้ทุกคนเทรดดีมีกำไรก็พอแล้วครับ อ่ะ ไปอยู่ที่ mint ดีกว่า นะ ก็ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์เมื่อเช้านะครับ ตอนนี้อาจจะแชร์ได้แล้ว นะ โอเค เรื่องคืออย่างนี้ครับ คือผมมองเนี่ยนะตรงราคาช่วงเนี้ย ผมก็มองว่า เอ้ย มันเป็นหนึ่งในหุ้นที่ยังไม่โดนดันนะครับ ไปไป อี เอ็ม เอ ร้อยวันนะครับ ก็มองว่าตรงเนี้ยน่าเล่นนะ ส่วนตัวนะครับ คือมองว่าตรงเนี้ย เป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะมีแนวรับ ตรงนี้ครับ เป็นแกลบตรงนี้นะครับ เป็นแกลบตรงนี้นะครับ ก็เลยรับตรงนี้มานะ แล้วก็กะว่าโอเค เดี๋ยวจะไปเทรดสัก อี เอ็ม เอ ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ ประมาณนี้ เราก็กำไรแล้วเนาะ ยี่สิบ บาทถึง ยี่สิบสอง บาทนะ เอาช่วงสั้นๆพอ ไม่โลภ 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 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลุดนะครับ หลุดลงมาเลยเนี่ย เนี่ย ตรงมาตรงกรอบนี้นะครับ นี่คือวันแรกเลยนะครับ วันที่สองนะครับ วันที่สามนะครับ ซึ่ง ที่แพลนในใจอะที่เตรียมเอาไว้ก็คือประมาณนี้ครับ ผมก็กะเอาไว้ว่า ถ้าผมรับไม้แรกตรงนั้นปั๊บ ไม้ที่สองผมจะอยู่ประมาณแกปนี้ ถึงแกปนี้ นะ ไม้ที่สามยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ไม้ที่สามก็มองว่าอ่ะ แย่สุดๆจะเอาเป็น panic sell ที่โลเก่านะ หรืออาจจะดูก่อนว่ามันหางยาวหรือเปล่า แล้วมาว่ากัน นะ ก็พอมาแท่งนี้นะครับ มามาตรงนี้นะครับ ก็ก็มีความน่าสนใจอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ถือว่าโอเคราคามันมันใช้ได้นะ สิบหกจุดห้า เนี่ยถือว่าราคาใช้ได้ พอบวกลบต้นทุนแล้วได้ประมาณสัก สิบเจ็ด กลางๆ ก็ลดต้นทุนเหลือประมาณตรงนี้นะครับ สิบเจ็ด ตรงนี้ประมาณนี้นะ ก็เรียกว่า ก็ถือว่าเสี่ยงไหม ผมมองว่าเสี่ยงนะ เพราะว่า คือมันเป็นการใช้สองไม้ มันทำให้ liquidity หรือว่า cash ในมือผมเนี่ยลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับ เรียกว่าพูดกันเล่นๆนะ เหลือเงินติดตัวอยู่ ห้าพัน ในไม้ที่สอง ถ้าผมจะใช้ไม้ที่สามเนี่ยผมก็ต้องแบบไปทำการโอนงงโอนเงินในวุ่นวายอีกนะ รู้สึกว่ารู้สึกว่าเทรดตรงนี้นี่เสี่ยงไปนิดนึงนะ แล้วถ้ามันลงต่อนี่ก็ถือว่าเสี่ยงใช้ได้ เสี่ยงเพราะอะไร เสี่ยงเพราะว่าผมเพิ่งมารู้ข่าวเมื่อเช้า นะ ถึงกลายเป็นเสี่ยงจากไม่เสี่ยงเลยกลายเป็นเสี่ยงเลย ข่าวเนี่ยมันมาเมื่อคืน แต่ผมรู้เมื่อเช้าว่าโอ้โห มันมีการเพิ่มทุน เดี๋ยวผมพาไปดูข่าวกัน เนาะ นี่ นะครับ เปิดรอไว้แล้ว นะ ตึ๊บ โอเค ขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ นี่เลย นะ ตอนนี้มีข่าวใหม่แล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดข่าวใหม่ แต่น่าจะใกล้เคียงกัน ผมไม่แน่ใจเขาแก้ไขตรงตรงไหนนะ แต่ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ นะครับ คือการเพิ่มทุนของ mint ครับ ข่าวบอกว่าเขาต้องการหมื่นล้านนะ แล้วที่เขาพูดก็คือว่าเนี่ยเขาต้องการนะทั้งหมดนะ หกจุดสี่ห้า หุ้นต่อหนึ่งหุ้น นะ แล้วก็ราคาเนี่ยที่เขาจะเพิ่มทุนเนี่ยก็คือ ต้อง เจ็ดถึงสิบห้า วันทำการนะครับ ก่อนที่จะมีการเสนอเพิ่มทุนก็คือประมาณเวลาประมาณนี้ นะครับ วันกำหนดคือวันนี้ วันขึ้นเครื่องหมายคือ แปด กค กำหนดผู้ชื่อคือ เก้า กค คำถามก็คือณตรงนี้ รายย่อยได้อะไร นะครับ เอาแบบสั้นๆแล้วกัน ความหมายก็คือว่า นะ รายย่อยนะครับ ณตรงนี้เลยนะครับ หกจุดสี่ห้า ต่อ หนึ่ง หุ้น ถ้าท่านมีหุ้น หกจุดสี่ห้า ท่านจะมีสิทธิ์ซื้อ หนึ่ง หุ้นใหม่ในราคา เจ็ดถึงสิบห้า วัน นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น เจ็ดถึงสิบห้า วันนั้นๆน่ะมีค่าเฉลี่ยในการเทรดอยู่ประมาณ สิบแปด บาท ท่านก็ต้องซื้อหุ้นใหม่ หนึ่ง หุ้นในราคา สิบแปด บาท นะครับ คำถามคือต่อมาคืออ่ะแล้วถ้าผมไม่ซื้อเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมไม่ซื้อแปลว่า หกจุดสี่ห้า ที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ หกจุดสี่ห้า ที่ผมมีอยู่ณตอนนี้ จะโดน dilute ลงไปต่อ หนึ่ง หุ้น ก็คือเอาไปหารได้เลย อยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเล่นๆนะครับ ถ้าผมลงทุนนะครับ หกร้อย สี่สิบห้า หุ้น เลขอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ คูณกับราคาตลาดที่ สิบแปด บาท คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย สิบ บาท ผมขาดทุนทันทีครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ๋อขอไป เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย นะ ก็เรียกว่าเงินลดไปสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมไม่เพิ่มทุนนะ เขาบอก อ้าวโอเค งั้นผมเพิ่มทุนก็ได้ ผมจะได้อะไรล่ะ ผมจะได้อะไร ผมก็จะได้ทุนเนี่ย ย่อลงมาเท่าเดิม โดยการใส่เงินลงไปเพิ่ม แล้วในตลาดของ mint เนี่ยก็จะมีหุ้นเพิ่ม ก็จะ dilute ลงมานะครับ ราคาจะลงมา แล้วก็แลกกับ warrant เจ็ด นะครับ ซึ่งสิทธิ์ warrant เจ็ด คือ นะครับ สิบเจ็ดต่อหนึ่ง ขายที่ ศูนย์ บาทนะครับ หมายความว่า ถ้าผมมี หกจุดสี่ห้า หุ้นเนี่ย ผมไม่พอแล้วที่จะได้ หนึ่ง warrant ผมต้องมีอย่างน้อยๆเนี่ย สิบเจ็ด หุ้น ก็ถ้าอย่างนั้นก็คือคูณสามนะครับ ผมก็จะได้ประมาณ สิบเก้าจุดสามห้า หุ้น ถึงจะได้ หนึ่ง warrant นะครับ ลองแปลงเป็นตัวเลขกลมๆ สมมติว่าผมลงทุน หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับ คูณ สิบแปด ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ นะ โดยประมาณนะครับ หนึ่งหมื่น หุ้นเนี่ยนะครับ ผมไปหารกับ หกจุดสี่ห้า ผมจะได้สิทธิ์ในการแปลงในในการซื้อเพิ่มทุนเนี่ยอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หุ้น คูณไปที่ สิบแปด บาทก็คือต้องลงเงินให้กับ mint สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับ บวกกับเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทของเก่า เป็นทั้งหมดทุนทั้งหมดเป็น สองแสนเจ็ดพันเก้าร้อย โดยประมาณ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็พอหารออกมาแล้วก็คุณก็จะได้ประมาณ สิบแปด บาทเหมือนเดิมนี่แหละฮะไม่ใช่ปัญหาอะไร นะ คราวนี้มันจะมีเรื่องของการแปลงสภาพหลังจากนั้นอีกนะสิ ก็คือ ไอ้หนึ่งหมื่นหุ้นเนี่ยที่คุณมีนะครับ บวกกับ <laughs> อันนี้เป็นตัวเลขที่ยากลำบากนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมคูณถูกคูณผิดนะครับ นะ หมื่นหุ้นคุณมีสิทธิ์ใช่ไหม หกจุดสี่ห้า นะ เท่ากับคุณมีหุ้นทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปหาร สิบเจ็ด หุ้นนะครับ คุณจะมี warrant ทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบเก้า หุ้น คุณสามารถเอาตรงนี้แปลงสภาพ กลับมาเป็นหุ้นจริงได้อีก หมายความว่าไง หมายความว่าไอ้หุ้นเพิ่มทุนตรงนี้แปลงกลับมาอีก สรุปก็คือว่ามันก็จะ dilute แล้ว dilute อีกนั่นเองครับ กลับมาที่ กำไรขาดทุนเขา เขาบอกเขาอยากได้หมื่นหมื่นล้านเนี่ย ผมบอกก่อนว่ารายได้ของเขาตรงนี้ สามหมื่น สองหมื่นสามพันล้านเนี่ยยังติดลบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าล้านเลย เขาได้ตรงนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งหมื่นล้าน แล้วในขณะที่ไตรมาสสองโควิดก็ยังปิดอยู่ ผลกระทบอาจจะใกล้เคียงกัน เพราะงั้นเงินหนึ่งหมื่นล้านมันไม่ไม่น่าจะช่วยอะไร mint ได้เยอะนะครับ แต่เขาต้องการเงินไหม เขาต้องการเงินแน่นอน ก็เลยคิดว่าเอางี้ละกันเราตีเล่นๆ สมมติว่ากำไรปีที่แล้วเนี่ยไอ้หมื่นล้านเนี่ยครับที่มีครับ กระทบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาตัวเลขตรงนี้เลยละกันครับเนี่ยอ่ะ ห้าพันสี่สิบสี่ กำไรต่อหุ้นก็เหลือประมาณหนึ่ง นะครับหนึ่งเนี่ยครับไปคูณที่ พี อี ค่าเฉลี่ยที่เขาเทรดกัน จะอยู่ประมาณว่า สิบแปด ไปถึง สามสิบเก้า นะครับ ให้สัก ยี่สิบ แล้วกันครับที่ตลาด Effective ก็ พี อี ยี่สิบ เท่า กำไรต่อหุ้นที่หนึ่ง ก็อาจจะเทรดที่ประมาณ ยี่สิบ บาท ถ้าโชคดีปีนี้กำไรลดลงแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเทรดได้ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่าก็ สามสิบ บาทโดยประมาณ สามสิบ บาทโดยประมาณ เลนตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ก็ก็กว้างมากครับ ก็กลับไปดูเทคนิคชาร์ตเราดีกว่า ว่ามันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้หรือเปล่า ณ ตอนนี้นะ assumption ตรงนี้ก่อน ผมตี Fibonacci เล่นๆ นี่ มันจบตรงนี้ มันจบที่ว่ามันมา test หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ แล้วก็ดีดกลับ เป้าหมายต่อไปก็นี่ครับ ยี่สิบ วันนะ ถ้าหลุด ห้า วันนะครับ ก็ ยี่สิบ วัน แล้วก็ ห้าสิบ วัน ถ้าปิดตรงนี้ได้ ยี่สิบ ดีไหม ถามว่าดีแน่ครับ เพราะอะไร เพราะว่า เอ่อ mint จะได้เงินเยอะขึ้น คือการเพิ่มทุนนะ ถ้าคุณปล่อยราคาไหลลง แปลว่าที่ราคา สิบสาม บาท หนึ่งหุ้นเท่ากับ สิบสาม บาท ที่ราคา ยี่สิบ บาท หนึ่งหุ้นเท่ากับ ยี่สิบ บาท อยากได้เงินก็ต้องดึงราคาให้มันสูงๆเข้าไว้ ครับ ถ้าปิดที่ สามสิบ เลยล่ะ สักเท่าเนี้ย โอ้โห ยิ้มเลยอ่ะ หนึ่งพัน ล้านหุ้นก็ สามหมื่น ล้านอ่ะ วันนี้ช่วยได้หลายคิวเลยนะครับเนี่ย อืม น่าสนใจนะ แล้วมันเป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มทุนนะครับ ก็เลยมีกรณีศึกษาอันหนึ่ง แต่ก่อนที่ไปกรณีนั้น เรามาลองดูตัวนี้ก่อน นะ ปิดตัวนี้ก่อน ฟึบ นี่ อ่า มาดูเล่นๆนะครับว่านี่ รายใหญ่ของเราเนี่ย เขาซื้อกันไปเยอะมากนะ ช่วงราคาประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบ สิบแปด อันนี้คือเอ่อเว็บไซต์ Stock Radar นะครับ ผมเอาข้อมูลตรงนี้มาคือเป็นข้อมูลของ ห้าสิบเก้าขีดสอง นะครับ ซึ่ง ก็ รู้กันอยู่แล้วแพร่หลายเนาะ ตีพิมพ์ปกตินะ ไม่ได้ไปการจับช่วงล้วงล้วงลึกของใครนะ เนี่ยตรงนี้นะครับ สังเกตนะ นะ แต่อันนี้ก็น่ากลัวนะ อันนี้ก็น่ากลัวนะ นะ อันนี้ก็น่ากลัวนะ แอบดูนะ น่ากลัวนะ ไปยังไงเนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือมีคนซื้อนะครับ เอาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทุนตรงนี้ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาท นะ ก็ต้องมาดูนะ เออ แล้วที่น่าสนใจคืออะไร <laughs> จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมแอบดูแป๊บหนึ่งนะ คนขายนะเป็นใคร และคนซื้อเป็นใคร ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เอาไม่เกี่ยวกันนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับ ผมแอบตกใจนิดนึงนะครับ แอบตกใจนิดนึง แต่ไม่ใช่นะครับ ผมไม่รู้นะว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรในในการบริหารจัดการหรือเปล่านะ ก็ลองลองไปลองไป search ดูนะครับ แต่ว่าถ้ารายใหญ่มาขนาดนี้นะครับ การจะขายหุ้นทิ้งทั้งหมดเนี่ยผมว่ากระดานระเบิดนะครับ มีโอกาสที่จะระเบิดสูง นะ ก็ไปลองดูกันว่าวันนี้การซื้อขายมันเยอะแค่ไหน แล้ว จำนวนหุ้นที่ขายออกกับจำนวนหุ้นที่รับมาใหม่ที่ซื้อเนี่ยมันมันเท่ากันหรือเปล่านะ แต่การเพิ่มทุนจะทำให้ mint มีสภาพคล่องได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะผ่านพ้นช่วงโอกาสตัวนี้ไปได้ คือผมมองว่าเขาควรจะขายของกินเนาะ แต่กลับตรงข้ามเขามาเพิ่มทุนนะ ก็ลองไปดูแล้วกันว่า สุดท้ายแล้วเป็นไง อ่ะนะ ก็รายใหญ่เราจะ action แบบไหน ก็ลองไปดูกันนะครับ แต่ณตอนนี้สิ่งที่เห็นคือภาพนี้ นะ และจับไว้ก่อน แล้วไปดูภาพนี้กัน <laughs> ความสวยงามมันคือภาพนี้ครับ นี่นะครับ สมัยก่อนนะครับ thaiairways นะครับ มีช่วงเพิ่มทุนนะ มีช่วงยุคเพิ่มทุนของเขา เรามาดูการเพิ่มทุนแล้วเป็นไง นี่ครับ เพิ่มทุนตอนแรกครับ ตรงนี้เลยครับ นะครับ ไอ เอส ไอ สามสิบ เพิ่มทุนปึ๊บ นะครับ ไปเล่นนู่น ห้าสิบ กว่าบาท นะ แล้วก็มาช่วงนี้นะครับ ที่เพิ่มทุนอีกรอบนึงนะครับ ไปนู่น สามสิบ กว่าบาท แล้วก็มาช่วงนี้นะครับ ที่มีข่าวแล้วกำลัง ตื่นเต้นกันนะตรงเนี้ยนะ เนี่ยเห็นไหม ผมลากเส้นขำๆก็ไม่ได้บอกว่าจะมานะครับ แล้วไม่ได้บอกว่าเป็นไปได้นะ แต่มันก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะ ประมาณนี้เนาะ เออ ไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ เป็นหุ้นขาลงนะ ทั้งสองตัวที่พูดถึงคือหุ้นขาลงทั้งคู่ เรากำลังพูดถึงหุ้นขาลงและเก็งกำไรในขาลงนะครับ ความเสี่ยงมีนะครับ แล้วก็จำกัดความเสี่ยงด้วย stop loss หรือ money management นะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือสุดท้ายผมก็รอดออกมาได้ แต่ว่าก็ก็เหนื่อยนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแชร์เพื่อนๆรู้ว่าไม่สนุกเลยนะครับ ในการที่เจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ แล้วก็อาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ทุกครั้งนะ เพราะถ้าวันนี้ที่เปิดมาแล้วลงมาถึงขนาดนี้แล้วลงต่อ แล้วผมต้องไปฝืนรับเพิ่ม ทุนผมอาจจะอยู่ที่สักสิบห้าถึงสิบหกนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้หรือเปล่านะ แล้วถ้ากรณีอย่างแย่สุดที่ผมเคยคิดเอาไว้ก็คือว่ามันกลายเป็น divergence น่ะนะ ประมาณนี้เนาะนะตรงนี้อาจจะลงมา สิบเอ็ด บาทก็ได้อะใครจะไปรู้เนาะ ก็พูดคุยกันขำๆนะครับ อย่าถือสาความ ถ้าข้อมูลอะไรผิดไปก็ทักท้วงนะครับ ถ้ามันโอเวอร์ไปก็ทักท้วงกันได้นะ วันนี้คุยกันเล่นๆ อ้าว ไปดูเล่นๆกันดีกว่า advanc เป็นไงครับ advanc อ่า เป็นประมาณนี้นะครับ เทรดอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบตรงนี้ ไม่ใช่หุ้นขาขึ้นแน่นอน แต่มีกรอบ สอง กรอบนะครับ ลองดูนะครับ โอเค ไปดู bam เป็นยังไง bam นี่ก็มี high เก่าอยู่ตรงนี้นะครับ bam เนี่ยการเรียงตัวของ อี เอ็ม เอ เขาสวยนะ เขาสวยนะครับ เขาสวยมาก ติดตามกันไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทั้งใน Day ทั้งใน Weekly ก็สวยทั้งคู่นะครับ ติดตามกันไป มีโอกาสที่จะ break high แล้วก็พุ่งตัวไปได้นะ ก็ติดตามกันไปนะ Plan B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  นะครับ พยายามจะนี่ครับ V shape correction นะครับ ยืนอยู่เหนือร้อยวันนะ แต่ว่า อี เอ็ม เอ ด้านล่างยังไม่ตามมานะครับ อาร์ เอส ไอ ได้ดีนะครับ ไปดู weekly ดีกว่า ติดอะไรไหม ก็ติดนะครับ ติดตรงนี้ครับ นี่ ติดน่าจะติดตรงนี่แนวต้านเก่าเขานะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปเขี่ยห้าสิบวันไหมก็มีครับ หลุดลงข้างล่างก็อาจจะไป test เส้นห้าวันครับ วาง stop loss สัก ห้าจุดสาม นี่ก็น่าจะไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะโอเคนะ กำไรก็กำไรตั้งบาทหนึ่ง ขาดทุนก็ สามสิบ ตังค์นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ตลาดตอนนี้เนี่ย ผันผวนสูงนะ ออกไม่ทันเนี่ยน่ากลัว KBank KBank เป็นไง Daily Chart ก็พยายามแล้วนะครับวันนี้อยู่ใต้ ยี่สิบ แล้ว พรุ่งนี้ถ้าทะลุขึ้นมาได้เนี่ย สนุกนะ สนุกนะ อาจจะไปเจอ ห้าสิบ ก็ได้ครับ มีโอกาส ก็ถ้าจะเอาเซตไปต่อ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ก็แบงก์ก็เป็นตัวหนึ่งที่ควรจะกลับมาดูใจกันนะครับ หมดหรือยังเอ่ยวันนี้ ลองไปดูนี่ดีกว่า ซี บี จี แผ่วไปหรือยังวันนี้ ก็ดูท่าทางก็หมดพลังแล้วนะครับ เริ่มเหนื่อยๆนะ แต่ทะลุให้เก่ามา ดูว่ายืนได้ไหม ถ้ายืนได้แล้ว sideway เนี่ยก็น่า น่าสนใจ น่าสนใจ คอมเซเว่นงบดีๆเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ โอ้ คอมเซเว่นนี่ติด ไอ อาร์ plus นะครับ นี่ สองอันเลยครับ สวยมากนะครับ เป็นเส้นที่สวยมาก เป็นสัญญาณการเก็งกำไรนะครับ ในขาขึ้นนะ แนวต้านถัดไปนะครับ นี่ประมาณนี้ ตัวนี้เคลียร์ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ตัวนี้ชัดกว่า ตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ชัดกว่านะครับ ไปดู week จริงหรือเปล่า ใน week จะเป็นยังไง ใน week ก็โอ้ correction เป็นขาขึ้นนะครับ ยังไม่สุดซอยนะครับ ขายนิดหน่อยครับ แต่ถ้าเส้นนี้มานี่น่ากลัวนะ น่ากลัวว่าจะเล่นกันรุนแรง แต่ยังไม่จบ week นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ยังไม่จบ week ดูกันแบบไกลๆ ไม่ค่อยจะมีโอกาสนะครับ ที่ คอมเซเว่น จะลงมารับที่ สามสิบ ไอ เอส ไอ สักเท่าไหร่นะ สังเกตนะ ไม่ค่อยนะ ก็อาจจะเหมือน mint ก็ได้นะครับ mint ก็ไม่ค่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหม มีแค่ตอนนั้นกับตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ลงทุนนะ ผมมองว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีนะ เนี่ย ที่ดี แต่ถ้าจะเอาจริงๆ ถ้าได้ราคาตรงนี้ก็จะสวยนะครับ ต่อรองราคาตรงนี้ก็จะสวย สวยกว่า สวยกว่า เนาะ โอเค วันนี้จบแค่นี้ดีกว่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ติดตาม Follow กระดิ่ง ติ๊ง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  ขอให้เทรดดีมีกำไรนะครับ แล้วก็ระมัดระวังตัวช่วงนี้นะครับ ขอให้ออกมามีแต่ข่าวดีแล้วกันครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ระมัดระวังในการเทรดนะครับ ย้ำเตือนอีกทีนะครับ ตลาดสวิงมากครับช่วงนี้ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ
Warning, please study carefully before investing. Past and present did not guarantee the future performance. The money in your wallet is your own responsibility. All content in this video just a case study from past experiences. Humans learning and looking at the same thing but making different decisions and resulting in different ways. That is why we call trade.